สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยดีครับผม วันนี้ผมรู้สึกว่าอยากจู๊คพอสมควร ผมก็เลยเอา perk ยืดหยุ่นมานะผมซึ่งเป็น perk ที่แต่ก่อนเคยฮิต เดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลับมาฮิตแล้วนะครับผม ความสามารถก็คือเมื่อเราเจ็บเราจะสามารถ กระโดดข้ามหน้าต่างแล้วก็ปั่นไฟพวกฮิวมันจะเร็วขึ้นนะครับผม กระโดดหน้าต่างก็จะเร็วขึ้นสำหรับสายจู๊คที่ไม่รู้ว่าจะเอาอีกช่องหนึ่งมาเป็น perk อะไรนะครับผม ซึ่งสำคัญก็คือ perk ฟรีเพื่อนเจอไง แล้วเจอผมคนแรกกำลังอธิบาย perk เลยโอ้โห ก็หลักๆก็คือผมแนะนำ perk นี้นะผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเอา perk อะไรมา ได้อยากจู๊คก็ได้จู๊คสมใจไงผมอะโอเคมา เอ้ยโหแล้วโดนด้วยไงปล่อยมาตอนไหนวะเนี่ยโถ ผมฉีกเล่นแมทเทพดีกว่า โอ้ยเขาวางนะผมมองหลังด้วยนะการเจออีกาพยายามมองหลังแล้วก็ฉีกเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราวนนี้เราอาจจะโดนอีกาได้เอ้ยหลอกไฟ หลอกไฟนะโดดมาก่อนโดดมาก่อนโอเค ยาวๆหมดเลยเนี่ยผมจะไม่วนดูก่อนว่าเขาจะหลอกไฟหรือเปล่าเข้ามาวางอีกาเฮ้ยโอ้โหหลอก โอเคเขาหลอกผมพับเลยไม่โดนอีกานี่ไงเป็นไงการเล็งแล้วส่องไฟไปหนึ่งทีอุ้ยส่องไม่โดน <laughs> ไฟฉายมันแบบไม่เห็นลำแสงมันอ่ะมันก็เลยเล็งยากนิดนึงนะผม โอเคโดดไปแล้วผมก็ ฉี่ก่อนนะครับผมวนไม่ได้นะเฮ้ยอีการะวังด้วย โอเคเราปล่อยอีกาก็กระโดดไกลไปกระโดดกลับไงผมก็กระโดดกลับไง โอเค วนยาวๆมาเลือดมันร้อนนะครับผมเวลาที่ผมอยากจูนี่มัน ของขึ้นมันของขึ้นโอเคเครื่องนั้นเสร็จเราได้หนึ่งเครื่องแล้วนะ วางอีกาว่ะ ผมก็โดดกลับไงไม่โดดอีกาอยู่แล้ว 100% เอาสิ มาวางผมก็ฉีกไม่วนหรอกใครจะไปวน โอเคเขาวางอีกนะผมวางใส่แมททึบนะแล้วเข้าแมททึบไม่ได้ โอ้โหเกือบโดน ผมฉีกไปเล่น ตรง safe zone ดีกว่าเฮ้ยแล้วเขาเจอเพื่อนว่ะ น่าจะไม่เอาผมต่อปะ น่าจะไปเอาเพื่อนนะผมเฮ้ยเอาโอ้โหแล้วมาเอาผมอีกแล้วผมก็72นี่หลอก72ได้อยู่มาไม่ทันปะเนี่ย ทันหรือเปล่าผมงงเฮ้ย <laughs> ทำอะไรวะน่ะ ฆาตกรทำอะไร เฮ้ยมาทางไหนมาทางนี้โอเคอุ้ยโอ้โหแล้วปิงอะไรวะน่ะโอ้ปิงเกินส่องไฟก่อน แล้วก็ ส่องบอดโอ้โหก็จะบอดตอนนี้ perk ยืดหยุ่นผมทำงานแล้วนะผมจะกระโดดหน้าต่างเร็วขึ้นนะ เอาหลง โดนไฟฉายทีหลงเลยแล้วผมส่อง <laughs> แล้วได้บอดด้วยไงแล้วได้บอดด้วยไง นี่นะผมจะกระโดดหน้าต่างเร็วมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนนี่เอามา combo กับ perk แมวนะ เฮ้ยโอเคทันอยู่ น่าจะทันอยู่กระโดดทันอยู่เอ้ยเขาวางอีกาผมก็วนมาเล่นไม้ได้ครับผม วางป่ะโอเควางอุ้ยอ๋อแล้วโดนเสียงเล่น LT ฉีกครับผมพยายามเน้นฉีกนะนี่ผมยังไม่ได้เล่นไม้เลยนะบอกเลยกระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับแค่นั้นแล้วก็แกะอีกาต่อเอ้ยมาทางนี้ ไปไหน ไม่วางอีกาโอ้โหไม่โดนไม่โดนกลับเล่นบ้านเล็กได้ครับผมบ้านเล็กมีคนปั่นว่ะ คิดผิดนะเนี่ยเพื่อนขอโทษ ขอผ่านนิดนึงขอแวะนิดนึงสองอีกา การเจออีกาแล้วผมถ้าเราเอาไฟฉายส่องอีกานี่ จะทำให้อีกาหายนะแต่ว่าต้องใช้เวลาส่องนิดนึงนะ ไม่เหมือนจะไม่เอาปะ โอเคเหมือนจะไม่เอาโอเคบอยไปฮิวบูนก่อน <laughs> พูดไปจุกไปนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะ ฮิวบูนก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปจุกต่อ ผมนี่ยื้อให้เพื่อนตั้ง3เครื่องเลยนะ ตอนนี้เหลือเอาแล้วโดนผมได้ไงวะเนี่ย ผมยื้อให้เพื่อน3เครื่องแล้วตอนเนี้ย เพื่อนโดนปะล่ะตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้วผม เฮ้ยโดนเอาโหเราล้มไม้ได้ปะน่ะ ผมจะไปทันไหมวะเอาแล้วอุ้มแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยนะเรียบร้อย ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มส่องได้ปะเนี่ยนี่ส่องไม่ได้หรอ เขาแบบก้มหน้าอยู่มันส่องไม่ได้แล้วแค้นผมเลยไง แค้นผมเลยวางอีกาผมฉีกครับผมข้างหลังมีไม้นะตอนนี้ผมเล่นไปแล้ว โอเคเราฉีกไปเล่นไม้ข้างหลังแต่ว่าตรงนี้อาจจะ เสี่ยงนิดนึงกับการโดนอีกาเพราะว่าเขาอาจจะวางดักเราได้เฮ้ยกระตุกอยากกระตุกดิ งกไม้ โอเคยัดมาจริงด้วยยัดมาจริงด้วย หลอกไฟมา หลอกไฟมาทันปะเนี่ย เอ้ยทันอยู่ทันอยู่แล้วเสร็จไปอีก1เครื่องไงเอา5เครื่องปะเนี่ย5เครื่องแล้วเนี่ยส่องไปก่อนแล้วผมก็เดินสวนนะผมเพราะว่าผมไม่มีทางไปแล้วนะ ต้องกลับไปเล่นแมทเทพ แต่ไม่ได้วะ ต้อง72ก็หมุน72มาหนึ่งทีเอาแล้วได้ด้วยหลอกไป หลอกมา <laughs> ไม่ได้วะโอเค ไม่ได้นะเราได้แค่ครั้งเดียว ตรงนี้คอมโบได้ครับผมไม้ยังเหลืออยู่ เราถือว่าการสุ่มด่านนี้ค่อนข้างดีเลยนะ โอเค ตรงนี้ก็เขาวางดักโอเคเขาวางดักเขารีบเกิน เอ้ยวนหลอกไฟว่ะ หลอกแบบ moonwalk ไปหนึ่ง step ไงแล้วผมก็หลอกคืนไงหลอกคืนไงเอ้ยทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ยผมตายยากไปก่อนโอ้ไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วย โอ้แล้วหลอกไฟมาเอาไงวางอีกาเหรอฉีกครับผม step เดิมนะถ้าวางอีกาก็ฉีกเอ้า5เครื่องว่ะพับ save ก่อน โอ้แล้วโดน5เครื่องไงบอกเลย ได้เซตจุกนี้มาก็จุก5เครื่องเลยนะบอกพังไม้เปล่า ไปไหนวะน่ะ โอเคผมฉีกไปเล่นไม้ตรงนี้ได้ครับผม มองอีกาดูหลังด้วยนะมองหลัง วางปะ โอ้โหหลบไม่ทัน <laughs> หลบไม่ทัน มองอยู่นะแต่หลบไม่ทันเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย พับไม้ไปโกนใจเย็นแล้วก็ขจัดอีกาต่อ ฉีกครับผมวางอีกาก็ฉีก เฮ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โหวาง3ตัวเลย <laughs> หลบไม่ทันโอ้โหเรียบร้อยโดนห้องวีอีกปะเนี่ยโดนเฝ้าเลยจังหวะนี้ผมเนี่ย ดูก่อนโอ้โหห้องวีชัวร์ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โดนเฝ้าเลย โอ้เพื่อนต้องช่วยผมไม่ได้นะ เพื่อนโอ้แล้วเพื่อนโดนตีเรียบร้อยแบบนี้ก็ ต้องล้มแล้วแหละล้ม2 <laughs> เรียบ โอ้โหจู๊คมาตั้งนานมาตายตอนจบสวยเพื่อนแล้วผมดึงต่อ เอ้าโอ้โหแล้วมันมาฮิวเฉย โอ้เสียจังหวะเลย เพื่อนต้องบล็อกให้ผมเนี่ยโอ้แย่ละตายยากไปก่อนโอ้ไม่ได้วะ โอ้ผมตายผมตกเฟส2แล้ว โอ้โหตายตอนจบจริงๆ เรียบร้อยลาก่อน โอ้จบเลย จู๊ค5เครื่องแล้วมาตายตอนจบแล้วเพื่อนก็ตายด้วยปะเนี่ย เพื่อนตายด้วยปะเนี่ย โอ้โห แล้วล้มไปอีก2ไงเหลือแค่คนเดียวนะผม เพื่อนจะรอดหรือเปล่า แล้วผมตายคนเดียวอีกแล้ว โอ้โห จู๊คมาตั้งนาน ท้ายแบบสุดท้ายก็ตายตอนจบ ที่ไหนวะตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้เงียบมากปั่นไฟก่อนแล้วกัน โอ้ก็ว่าอยู่ว่าตัวอะไร คือเงียบจัดน่าจะไปหาเซตแท็บตรงแถวบ้านเล็กมาแน่เลยวะ คือเขาหายไปนานมากเลยนะผมปั่นเกือบเสร็จอะ แต่ว่าเขาก็ มาขจัดผมได้ทันเวลาพอดี ไปไหนวะผมกลับไปปั่นเครื่องเดิมได้ปะแล้วโดนไปหนึ่งเครื่องไง ที่ไหนวะเนี่ย ไล่ใครเอ่ย เฮ้ยนี่ไงโอเคเขาเก็บแถบบนเนินนะครับผมมาปะเนี่ย มาเพื่อนมา โอเคพังจุกเด็กครับผมตรงนี้ไม่มีแถบนะ หวังว่าจะไม่มีแถบเพราะว่าตอนต้นเกมเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาไม่ได้เกิดตรงนี้นะเขาน่าจะเกิดบ้านเล็กอะ ล่าเอาผมเลยไง โอเคถึงเวลาไปไม้ยับยับ เฮ้ยไม่เอาเหมือนจะห่วงเครื่องตรงที่ผมปั่นไว้ตรงข้างแรกตอนแรกแล้วเนี่ย แล้วผมปั่นเสร็จไปหนึ่งเครื่องไง ปั่นเสร็จไปหนึ่งเครื่องนี่ไหนวะโอเคมาทางนี้ ชี้ไปก่อนนะเพื่อน ผมไม่รู้ว่าเป็นแถบ แถบกลางเองหรือเปล่านะแล้วก็ผมไงตัวนี้ไม่น่ามีแถบใช่ไหม โอเคไม่มีสวยเลย ยัดไม้แน่เลยทรงเนี้ยดู โอ้โหยัดไม้จริงด้วยไง ส่องไปก่อนโอเคเอาไฟฉายมาก็ขอฉายไปอีกฉายไปอีก เฮ้ยเดินมาถูกด้วยโอ้โห72โอ้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ผมงกไม้โอ้โหยัดไม้จัด โอ้โหไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะโอ้เขาแบบงกเขายัดไม้จัดเลยอ่ะผมงกไม้ไม่ได้เนี่ย ตรงนี้โดดได้ครับผมไม่มีแท็บ ผม ไม่มีแท็บโอ้โหตรงนี้อันตรายกระโดดกลับไปก่อน <laughs> เพื่อนบอกให้ทีนึง สวยเพื่อน โอเคเอาเพื่อนต่อเลยฮิวก่อน โอเค เราผมว่าเครื่องที่ผมปั่นไว้ตรงตอนแรกอะน่าจะดับไปแล้วมั้ง ตรงนี้มีแท็บนะผมเห็นเขาวาง โอเคตรงนี้มีแท็บหนึ่งอัน อันตรายมากแล้วเขาวางแบบถูกจุดด้วยนะ แล้วเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องไงโอ้แล้วโดนคุมเครื่องมันใหญ่ปะเนี่ยเครื่องมันใหญ่ยังเหลืออีกตั้ง2เครื่องเลยนะตรงนี้ผมก็เห็นปะ น่าจะมีนี่ไงโอ้โหเนียนจัดดูดิแบบแทบไม่เห็นเลยอะ แทบไม่เห็นเลยนะ โอเค โอ้แขนอุ้ยโอ้โหแล้วโดนล็อกเครื่อง โดนล็อกเครื่อง <laughs> ปั่นได้เยอะแล้วว่ะโอเคเรารอดึงเลยกันอ๋อแล้วดึงเลยไง โอเคครับผม โอเคน่าจะไล่กันต่อไม่น่าจะมาหาผมหรอก ก็รอแต่ว่าเครื่องผมมันล็อกน่าจะนานอยู่ไปหาส่องไฟดีกว่า <laughs> เอาไฟฉายมาก็ขอส่องหน่อยแล้วกันอยู่ไหนวะ โอเค LT ยาวๆ ผมว่า LT ต้องมีแท็บบ้างแหละ ถ้าจะแบบเป็น trapper ก็ต้องวางตรง LT บ้างแหละเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญของด่านนี้เลยนะ โอเควางเอ้ยไม่ใช่ล้ม <laughs> วางอะไรวะเนี่ย โอเควางเนี่ยวางของจริงโอ้ลิ้นพันไปหมด เฮ้ยจังหวะนี้มุมนี้ได้ปะเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้โหเขารู้อ่ะเขาแบบหันหน้าเข้ากำแพงโอ้ไม่ได้เลย <laughs> อุตส่าห์วิ่งมา โอเค ผมไปปั่นดีกว่าปะ หรือควรจะไปช่วยเพื่อนดีวะผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ขอดึงเพื่อนแล้วกัน เขาเจอน่ะ โดนไปก่อนหนึ่งทีไงเพื่อนเปรี้ยเรียบร้อยดึงเลยเฮ้ยเพื่อน แล้วผมโดนแทนฉีกครับผม โอเคตอนนี้ยืดหยุ่นผมทำงานแล้วนะเพราะว่ามันจะทำงานตอนเราเจ็บนะครับผม ผมต้องไปฮิวบูนก่อนไม่งั้นไม่รอดอะ ฝั่งผมมันเล่นยากอะผมว่าผมจะไปปั่นตรงกลางอะ ซ้ายกลางอะ โอเคผมฮิวกับเพื่อนก่อนแล้วกัน สวยเพื่อนแล้วก็ไปปั่นเครื่องนู้นก็ต่อเลยดีกว่า แท็บไม่รู้ว่าน่าจะแท็บไม่น่าจะใช่กลางเองหรอกมั้ง เพราะว่าผมก็เห็นเขาแบบเก็บแล้วก็มาวางต่อ ตัวนี้ไม่กล้าเดินเลยขอปั่นก่อนแล้วกันตรงเนี้ย หมาโอ้โห ตอนนั้นไม่แถบแล้วเพื่อนโอ้ระวางต่อไงเนี่ยไม่น่าจะเป็นแถบกลางเองนะผม พังเครื่อง เอาผมเปล่ามาเอาผม คนนี้ยัดไม้ผมจำได้ตอนต้นเกม ยัดไม้ นี่ไงยัดไม้แบบ <laughs> ยัดทุกแผ่นอะแล้วไม่เอากันตันไม่เอาอะไรมาด้วยนะคือแบบเดินยัดเฉยๆนี่แหละ ที่ไม้เร็วก็ไม่มี เหมือนเขาจะห่วงเครื่องนั้นมากๆแล้วเจอเพื่อนนั้นอะ เจอเพื่อนเหรอ น่าจะเจอเพื่อนนะครับผมเพราะว่าผมเมื่อกี้ผมเห็นเฟิง โอเคเขาเจอเพื่อน ปั่นไม่ได้อะถือว่าได้วะ ตรงนี้มีแท็บปะเนี่ยโอเคมีแท็บจริงด้วย <laughs> เขามากางไว้ตอนไหนวะเนี่ย แล้วเขามาพอดี กดแท็บแล้วก็จุกต่อเลยไง มา เอาเปล่าไม่เอา โอ้โหไปเลย <laughs> โอเคเรากลับไปปั่นเครื่องเดิมครับผมโอ้แล้วลดลงอย่างเยอะ ตัวนี้มีแท็บโอเคมีแท็บมีแท็บ มาแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่มีไม้แล้วด้วย วนกล่องไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแย่ละ72ยังได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่หลอก ไม่น่าได้โอ้โหเขาแบบเริ่มจับทางได้แล้วไง72ครั้งที่2เนี่ยเขาเริ่มจับทางได้ไง โอเคเรากระโดดเร็วเฮ้ยโหนี้มีแถบเกือบเหยียบ เกือบไม่เห็นแล้วเนี่ย แล้วแม้ตรงนี้มีแถบหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหต้องเสี่ยงว่ะ คือถ้ามีก็เรียบร้อยแล้วตรงไม้อะ ไม่รู้ เฮ้ยโอเคเขาเดินไปเช็คให้แล้วนี่ไงเขาวาง แต่ว่าผมว่าเล่นได้แล้วเนี่ยอาจจะวนกล่องได้ เพราะว่าเขาวางแบบไม่ได้ใกล้ไม้มากนี่ไงเราก็วนมาได้แล้วก็พับ เรียบร้อย วางแถบไม่มิดชิดนะเพื่อนโดนไปก่อนแล้วก็ไปเล่นบ้านเล็ก ผมว่าบ้านเล็กมีชัวร์เลยวะ ไม่กล้าโดดเลย เสี่ยงโดดแล้วกันไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว โดดไปก่อนโอเคไม่มี เป็นไปได้ไงข้ามเบ้า ข้ามมาเอ้ยไม่ข้ามด้วยวะ หน้าต่างนี่โดนบั๊กละ โอเคครับผมแล้วแม้ตรงนี้ <laughs> มีหรือเปล่าวะเนี่ย เอาใครวะเนี่ยไปไหนวะโอเคยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังมาอยู่ต้องเล่นไม้อะ เฮ้ยระยะห่างได้อยู่ ผมว่าจะฉีกไปเล่นตรงนี้ได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามีแท็บหรือเปล่านะ ถ้ามีแท็บก็เรียบร้อยผมพับไปก่อนแล้วกันไม่อยากวนว่ะ ถ้าวนนี่อาจจะโดน เฮ้ยไม่พังไม้ด้วยว่ะเอาแล้วเสร็จไง สวยเพื่อนรีบเปิดประตูเลยเราจุกให้ผมอาจจะขังเขาไปข้างนอกได้แล้วก็ฉีกไปตรงกลางแมปเหมือนจะไม่เอาแล้วเนี่ย โอเคเหมือนจะไม่เอาขอปลดแท็บก่อน เผื่อจะได้แบบเล่นต่อไง ไปพังบูนหรือเปล่าไม่พังรู้เลยไปไหนวะ เฮ้ยโอ้โห อันนี้น่าจะไปเอาเพื่อน เพื่อนเหยียบแถบ เพื่อนเหยียบแถบทันปะน่ะโอเคทันอยู่สวยเลย โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันรอส่อง โอ้มุมนี้มันไม่ได้อ่ะมันแบบหันข้างดูดิ คือไม่ได้ฆาตกรเขารู้ดีจัด ขอฮิวก่อนแล้วกันตอนนี้มีวูนฮิว สวยแล้วก็ไปดึงเลย ดึงเลยครับผม เราประตูตรงข้างหลังเราเสร็จแล้วนะ เฮ้ยเจอปะน่ะ โอเคมีคนไปดึงนะผมเห็น โอเคมีคนไปดึงแล้วเฮ้ยคนนี้ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ โอเคบล็อกให้ก่อน น่าจะวิ่งไม่ถึงประตู ขอบล็อกให้ทีนึง บล็อกให้ทีนึงแล้วก็ฉีกครับผม ผมไปเปิดประตูให้ดีกว่า โอเคบอกไปเปิดประตูให้ บ้านเล็กไม่มีแถบแล้วผมปลดให้ ฮิวกัน มาเปิดเลย โอเค ขอฮิวตัวเองด้วยการ ฮิวบูนดีที่แบบเพื่อนมาบูนตรงนี้ไว้พอดีไง แบบมีคนเหยียบแถบด้วยนะ เพื่อนจุกไหนวะน่ารอดปะนะ ดูไปก่อนเฮ้ยนี่ไงมาพอดีเลย เอาสวย วิ่งมาเจอพอดีบล็อกให้ครับผมแบบ บล็อกแบบแน่นหนาจัด <laughs> โอเคน่าจะรอดนะผม สำหรับ perk นี้นะผมเป็น perk ยืดหยุ่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะ เผื่อใครที่แบบเบื่อ perk เดิมๆก็หาอีก perk หนึ่งไม่รู้ว่าจะใส่ perk ใดก็ลองใส่ perk นี้ไปดูได้นะเผื่อจะเพิ่มมิติในการจู๊กมากขึ้นนะครับผม
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้